สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แสนซันคนสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปชิมจานเด็ดของนักร้องสาวเสียงดีร่างเล็ก แถมน่ารักอีกต่างหากจะเป็นใครเนี่ยสักครู่ค่ะ
ร้านที่ชาชอบไปทานชื่อว่าโคโคอิชิบังยะนะคะ เป็นร้านแกงกะหรี่ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกเองได้ว่าเราอยากจะทานอะไร มันก็จะมีแกงกะหรี่แล้วก็มีระดับเผ็ดให้เราเลือกชาชาชอบเผ็ด2เวลาชาชาไปชาก็จะบอกว่าเอาข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึเผ็ด2แล้วก็ลดข้าวด้วยค่ะ ก็จะถูกลงนิดนึงเพราะชากินข้าวไม่หมดก็ลองไปหาทาน
ร้านโคโค่อิชิบัญญาค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะเขามีอยู่หลายสาขาแต่สาขาที่เจนนี่จะพามาวันนี้คือสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ฝั่งเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ตอนนี้เจนนี่อยู่กับคุณปัญญาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ร้านมีสาขากี่สาขาคะ
11 สาขาแล้วครับ สาขาที่เปิดใหม่ก็เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 แล้วก็เซ็นทรัลพระราม 3 ครับผม
พูดถึงสาขาของร้านไปแล้วพูดถึงข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึบ้างดีกว่าว่ามีความเด่นและความสำคัญอยู่ที่ตรงไหนคะ
เราใช้หมูสันนอกชั้นดีครับที่ไม่ติดมันครับ ผ่านกรรมวิธีทอดกรอบนอกนุ่มในทานข้าวทานกับแกงกะหรี่ได้ดีครับ
ก็เป็นข้าวแกงกะหรี่ที่ไม่ควรพลาดอีกเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปัญญามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปชิมจานนี้กันเลยค่ะ หมูทอดเนี่ยนะคะ กรอบนอกนุ่มในกับซอสเครื่องเทศหอมๆที่ผสมผงกะหรี่คลุกเคล้ากับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนับว่าเป็นสวรรค์ของผู้บริโภคข้าวแกงกะหรี่จริงๆเจนนี่ confirm ค่ะ วันนี้เจนนี่ต้องขอขอบคุณคุณปัญญาแล้วก็คุณชาชามากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ข้าวไทยตราพันธุ์ดีค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเจนนี่แสนซันคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ
จานไหนจานนั้น ต้องจานดารา